วันนี้เป็นวันที่สองนะของ การเดินธรรมยาตรา วันนี้เราเส้นทางที่เราจะเดินมันจะยาวไกลขึ้น แล้วก็วันต่อๆไป เส้นทางก็อาจจะ ลำบากขึ้น ทาง บางช่วงก็จะไม่ราบเรียบ อาจจะขรุขระเพราะเป็นทางลูกรัง ก็มีการขึ้นเนินลงเนิน เวลาเดินนี่เราก็ต้อง เป็นธรรมดานะที่เราต้องดูทาง เพราะไม่งั้นอาจจะ เจอหลุมเจอบ่อเจอหิน เดินไม่ดูทางก็อาจจะเดินสะดุด หรือแม้แต่ทางที่ราบเรียบทางที่เทปูนก็อาจจะมี <coughs> อาจจะมีเศษแก้ว ถ้าเราไม่ดูทางก็ อาจจะเหยียบเศษแก้ว บางคนถอดรองเท้ามันก็ต้องระวัง เราถึงที่หมายได้ก็เพราะเรา ดูทาง แต่ดูทางอย่างเดียวไม่พอนะ ต้องดูใจด้วย ถ้าเราไม่ดูทาง ทางก็อาจจะสร้างปัญหาให้กับเรา พาเราหลง หรือมิฉะนั้นก็ สะดุดหกล้ม ทำนองเดียวกันนะ ถ้าเราไม่ดูใจ ใจก็สามารถสร้างปัญหาให้กับเราได้นะ การเดินธรรมยาตราเนี่ยเรา ไม่ได้เดินด้วยเท้าอย่างเดียว อย่างที่บอกไว้เมื่อวานเราเราต้องเดินด้วยใจ ถึงจะถึงที่หมายได้ อย่างราบรื่นปลอดภัย แล้วก็ไม่ทุกข์ทรมาน ดังนั้นการ ดูใจเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ ไม่งั้นใจก็จะสร้างปัญหาให้กับเรา ลำพังเดินเนี่ยไกลๆเนี่ยมันก็เหนื่อยกายอยู่แล้ว ถ้าไม่ดูแลจิตใจให้ดี ใจนี่แหละนะจะซ้ำเติมให้เราทุกข์มากขึ้น คือไม่ใช่แค่ เหนื่อยกายนะ แต่ว่า ทุกข์ใจด้วย ถ้าเดินไม่เป็นเนี่ย มันก็เหนื่อยทั้งกาย ทุกข์ทั้งใจ แต่ถ้าเดินเป็นอย่างมากก็แค่เหนื่อยกายทุกข์กายนะ แต่ว่าใจไม่ทุกข์ คนเราเนี่ยมักจะไม่ตระหนักนะว่าบ่อยครั้งเรา ซ้ำเติมตัวเอง โดยการปล่อยให้ใจนี่ รุ่มร้อน ถึงหรือถึงขั้นทุกข์ทรมานเลยทีเดียว ใจมันสร้างปัญหาให้กับเราได้อย่างไรนะ ก็ยกตัวอย่างเช่นเวลาเราเดินเนี่ย ขณะที่ใจเราลอยไป จดจ้องอยู่ที่จุดหมายปลายทาง เท่านี้เนี่ย เราก็จะ เป็นทุกข์ได้ง่าย แล้วก็ใจพอมัน พุ่งไปที่จุดหมายปลายทาง มันก็จะมักจะบ่นว่าโอ้ยเมื่อไหร่จะถึงเมื่อไหร่จะถึง ใจที่บ่น ใจที่อยากจะให้ถึงจุดหมายไวๆเนี่ย เราเคยสังเกตไหมว่าเนี่ยมัน สร้างความทุกข์ให้กับเราด้วย อย่าว่าแต่เดินธรรมยาตราเลยนะ แม้กระทั่งไปเที่ยวเนี่ย ทั้งที่เราจะไปสบายแท้ๆแต่ว่าหลายคน เดินทางด้วยจิตใจที่รุ่มร้อน ทั้งที่นั่งรถติดแอร์ เพราะใจมัน พุ่งไปที่จุดหมายปลายทางแล้ว แล้วก็เกิดความไม่พอใจว่า ไม่ถึงสักทีไม่ถึงสักที ใจที่ไม่ใจที่มันไปลอยลอยไปอยู่กับอนาคตนี่แหละ ที่มักจะ สร้างความทุกข์ให้กับเราโดยไม่รู้ตัว และยิ่งถ้ากายเหนื่อยนะ หลังจากที่เดินมาเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงโดยเฉพาะภาคบ่าย ไอ้ความรุ่มร้อนว่าเมื่อไหร่จะถึงเมื่อไหร่จะถึงนี่แหละนะที่มันจะ ทำให้เราเป็นทุกข์มาก และบ่อยครั้งนะเป็นทุกข์ยิ่งกว่าความเหนื่อย เพราะเส้นทางนะ เหนื่อยเพราะเดินไกลนี่ยังไม่เท่ากับทุกข์เพราะว่า ใจมันบ่นนะไม่ถึงสักทีไม่ถึงสักทีหรือมันเร่งร้อนเร่งรีบให้ถึงไวๆถึงไวๆเมื่อไหร่จะถึง ถ้าเราไม่อยากเติมความทุกข์ให้กับตัวเอง ให้รู้จักพาใจกลับมาอยู่กับปัจจุบัน อย่าปล่อยใจให้มันลอยล่อง ไปจมอยู่กับ จุดหมายปลายทางข้างหน้า ทางยิ่งไกลเท่าไหร่เนี่ย ยิ่งจำเป็นนะที่จะพาใจนะกลับมาอยู่กับปัจจุบัน เรา มักจะย้ำเสมอทุกปีทุกปีนะเป็นคำขวัญเลยนะ จุดหมายอยู่ไกลนะใจอยู่ปัจจุบัน แน่นอนนะเราเดินเพื่อจะไปให้ถึงจุดหมาย แต่ว่าในขณะที่ยังไม่ถึงนะก็ให้ใจอยู่กับปัจจุบัน อยู่กับแต่ละก้าวที่เดิน ตัวอยู่บนถนนเนี่ยแต่ใจนี่ไป อยู่ที่ พักแรมแล้ว ตรงนี้แหละนะที่มันจะทำให้เราทุกข์ได้ง่าย ตัวอยู่บนถนนใจก็อยู่บนถนนเนี่ยนะเรียกว่าตัวอยู่ไหนใจอยู่นั่น มันจะช่วยลดความทุกข์ไปได้เยอะ เป็นความทุกข์ใจ ซึ่งอย่าไปดูแคลนนะว่ามัน เล็กน้อย ที่เดินแล้ว บางทีไปไม่ถึง เดินด้วยความท้อถอยเดินด้วยความรุ่มร้อนก็เพราะใจนี่แหละ พุทธเจ้าตรัสว่าธรรมทั้งหลายมีใจเป็นใหญ่มีใจประเสริฐสุดสำเร็จได้ด้วยใจ คำว่าธรรมทั้งหลายนี้ก็หมายถึงทุกสิ่งทุกอย่างนะ รวมทั้งการเดินธรรมยาตราด้วย กายนี่ไม่สำคัญเท่ากับใจนะถึงแม้ว่าเราต้องใช้กาย ใช้เท้า นะพาไปให้ถึงจุดหมายแต่ว่าที่สำคัญนะไม่น้อยก็คือใจนี่แหละวางใจไม่ถูกนะ ก็จะเดินด้วยความทุกข์อุตส่าห์ลางานมา บางคนก็ใช้เวลาพักร้อนเพื่อมาที่นี่ มาแล้วนี่ก็กลับเต็มไปด้วยความทุกข์ทุกข์ทั้งกายทุกข์ทั้งใจ อย่างนี้มันก็เรียกว่าขาดทุนนะ แต่ว่าถ้าหากเราเดินแม้กายจะเหนื่อย แต่ใจไม่ทุกข์ เพราะเรารู้จักวิธี รักษาใจไม่ให้ทุกข์ อันนี้ถือว่าได้ของดีนะ กลับบ้านไป เพราะว่า ถ้าเรารู้จักดูแลใจดี ไม่ว่าทำอะไรใจมันก็ทุกข์ใจน้อยลง อยู่กรุงเทพเจอรถติด ถ้าวางใจไม่เป็นนะรถติดจิตก็ตก แต่ถ้าวางใจเป็น มันก็แค่เสียเวลา แต่ไม่เสียอารมณ์ เดี๋ยวนี้เรา เจอรถติดเนี่ยเสียเวลานี้ก็แย่พอแรงอยู่แล้วต้องมาเสียอารมณ์อีก อันนี้เขาวางใจไม่เป็น ตัวอยู่บนรถแต่ใจนี่ไปอยู่ที่ จุดหมายแล้ว แล้วพอเจอรถติดก็วิตกกังวลว่า เดี๋ยวจะถึงที่หมายช้า ถ้ารถติดนานกว่านี้ เดี๋ยวส่งลูกไม่ทันเดี๋ยวตกเครื่องบินเดี๋ยวผิดนัด กับลูกค้า ใจมันมโนไปแล้วนะ หรือมิฉะนั้นก็ใจมันก็บ่นว่าเมื่อไหร่จะถึงสักทีเมื่อไหร่จะถึงสักทีติดนานจริงโว้ยแค่นี้แหละนะ มันก็ซ้ำเติมตัวเองแล้วล่ะ เสียเวลาแล้วก็เสียอารมณ์ด้วย การเดินก็เหมือนกันนะเรา เดินไม่ว่าอยู่ตรงไหน ขอให้ใจ กลับมาอยู่ตรงนั้นเรียกว่าใจมาอยู่กับปัจจุบัน วางจุดหมายปลายทางเอาไว้ก่อน มันจะถึงก็ต่อเมื่อมันถึง เอาใจมาอยู่กับปัจจุบัน ใจอยู่กับปัจจุบันนี่ทำยังไงนะโอ้มันทำได้หลายวิธีนะ เอาใจมาอยู่กับเท้า เอาใจมาอยู่กับเท้าบางคนก็เอาจิตแนบแน่นอยู่กับเท้า เวลาเท้าซ้ายขยับอ้าวก็ ใจก็ ไปตาม รับรู้การขยับของเท้าทั้งซ้ายและขวา และเพื่อไม่ให้จิตมัน ทะเลถลายลอยไปอยู่กับอนาคตหรือก็อยู่กับจุดหมายปลายทางข้างหน้าก็ อาจจะมีการนับไปด้วยนับเก้านับหนึ่งนับสอง หนึ่งสองหนึ่งสองหรือไม่ก็ นับเป็นลำดับไป บางทีก็ นับได้ถึง พันสองพันเก้า แล้วเกิดลืมขึ้นมาก็นับใหม่ เคยมีนักเรียนนะมัธยม คนหนึ่งเนี่ยมาเดิน วันแรกสองวันแรกนี่ทุกข์มากเลยนะ พอวันที่สามก็แนะนำให้เธอลองนับเก้า เดินได้เท่าไหร่ก็นับเท่านั้นแหละ พอ มาถึงที่พักแรมนี่เธอมารายงานด้วยความดีใจว่าโอ้ไม่ค่อยเหนื่อยเลยวันนี้วันนี้ ใจเนี่ยมันอยู่การนับ นับได้ต้องหกพันกว่าเก้า รู้สึกปิตินะว่า เออ เดินไม่เหนื่อยมันก็ทำได้นะ ที่จริงกายมันเหนื่อยนะแต่ใจไม่เหนื่อยเพราะว่าใจเนี่ยมัน มาอยู่กับการนับ อันนี้เราว่าใช้สมาธิให้จิตมีสมาธิกับการเดินโดยจิตนี่แนบอยู่กับเท้าหรือว่าจิตถูกกำกับด้วยการนับ การนับนี่มันก็คล้ายๆว่าเป็นการผูกจิตไม่ให้ลอยไป อยู่กับอนาคต รวมทั้งไม่ให้จิตมันปรุงแต่ง ให้มันบ่นตีโพยตีพาย นะจิตถ้ามันไม่บ่นไม่ตีโพยตีพายเนี่ย เราจะรู้สึก สงบนะ ถึงแม้เสียงข้างนอกจะดังนะแต่ว่าใจมันสงบ ก็เรียกว่าสงบจากการบ่นโวยวายตีโพยตีพายหรือว่า เย็นด้วยซ้ำนะเพราะว่ามันไม่มีความรุ่มร้อน เพราะความหงุดหงิดนะ แต่นอกจากสมาธิเราก็มีวิธีนะคือก็คือใช้สติแค่รู้นะแค่รู้แค่รับรู้ไม่ต้องถึงเอาจิตแนบอยู่กับเท้า หรือจิตเพ่งอยู่ที่เท้า ก็แค่รู้สึกตัวขณะที่เดินขณะที่เดิน มีความรู้สึกตัวเฉยๆนะไม่ถึงกับบังคับจิต เวลาใจมันเผลอไป ไปอยู่กับจุดหมายปลายทางหรือว่าใจมันลอย ไปคิดถึง อา อาหารที่อร่อย นะที่ ที่เคยกินที่บ้าน คิดถึง น้ำอัดลมเย็นๆมันทำให้จิตใจพลอยรุ่มร้อนขึ้นมา เพราะว่า ในความอยากเนี่ยพอมันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยแล้วไม่ได้อย่างที่อยากมันก็เป็นทุกข์ แต่พอจิตเราไม่ปรุงแต่งไปอย่างนั้นเนี่ยจิตมันมาอยู่ที่เท้า หรือจิตมันมาอยู่กับความรู้สึกตัว มันก็เกิดความโปร่งความเบาความสงบ วิธีนี้มันไม่ใช่เป็นวิธีบังคับจิตนะแค่ให้จิตมารู้ อยู่กับกาย และถ้าใจเผลอคิดนึกไปก็รู้ทัน ลองฝึกดูก็ได้นะใจมันเผลอลอยไปไหนโดยเฉพาะ เมื่อมันเริ่มบ่นโวยวายตีโพยตีพายโอดครวญอ้าว รู้ตัว แล้วก็พาจิตกลับมา อยู่กับการเดิน รู้ทั้งตัวรู้สึกตัว แต่ว่าถ้าไม่เคยปฏิบัติมาก่อนก็อาจจะยากวิธีที่ง่ายคือให้จิตเนี่ยมัน ไปกำหนดหรือว่าไป ไปจดจ่ออยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งแทน เช่นเท้าที่กำลังขยับ หรือบางคนก็เอาจิตไปอยู่ที่เสียงกลองนะ จริงเสียงกลองเนี่ยนะมันเป็นตัว ที่ช่วยในการ ทำสมาธิได้ดีนะ อันนี้คือเหตุผลที่เรามีการตีกลอง บางปีนี่กลองทะลุกลองแตกนะ เสียงนี่เงียบเลยนะไม่มีเสียงตีกลองหลายคนรู้สึกว่าเดินแล้วเหนื่อยนะแต่พอมีเสียงตีกลองแล้วจิตมันไปอยู่ที่ เสียงกลองแทนที่จะไปอยู่ที่จุดหมายปลายทาง มันก็เลยไม่บ่นนะ แต่บางคนเนี่ยบางทีใจลอยเนี่ยเสียงกลองก็เตือนสติให้กลับมา ให้กลับมาอยู่กับเนื้อกับตัว เสียงกลองนี่มีประโยชน์หลายอย่าง เป็นเครื่องกำหนดของจิตก็ได้ให้จิตมีสมาธิหรือเป็นเครื่องเตือนสติ ให้จิตกลับมาอยู่กับปัจจุบัน ลองฝึกดูนะเราไหนๆเรามาเดินแล้ว ถ้าเราไม่รักษาใจไม่ดูใจด้วยวิธีนี้เนี่ยใจนี่มันจะไปหาความทุกข์มาใส่ตัวเรา นะทำให้ทุกข์ทั้งกายทุกข์ทั้งใจ แต่บางครั้งเนี่ยนะเราอาจจะสังเกตนะใจมันกลับมาอยู่กับปัจจุบัน พอกลับอยู่กับปัจจุบันก็เจอแดดเจอความร้อน ใจมันก็บ่นอีกนะ บางอย่างเนี่ยความทุกข์มันไม่ได้เกิดจากการที่ใจมันไปปรุงแต่งเกี่ยวกับภาพอนาคต หรือใจมันบ่นไวๆเกี่ยวกับอนาคตที่ยังมาไม่ถึงแต่มันบ่นเพราะว่าเจอกับสิ่งที่ไม่ชอบในปัจจุบันอย่างเช่นตอนเนี้ยหลายคนอาจจะนึกบ่นในใจแล้ว เพราะว่ามันหนาว ลมหนาวมากระทบ ไอ้ลมหนาวนี่ไม่ใช่อนาคตนะเป็นปัจจุบัน แต่ว่าให้สังเกตนะ ความทุกข์ที่เกิดขึ้นกับเราตอนเนี้ย มันไม่ใช่เพราะกายหนาวอย่างเดียวนะ แต่เป็นเพราะใจหนาวใจทุกข์ด้วย บางทีกายหนาวแต่ใจร้อนนะ ใจรุ่มร้อน นะเพราะว่ามันบ่นในใจว่าเมื่อไหร่จะหยุดพูดสักที หรือว่าหยุดได้แล้วนี่พระอาทิตย์กำลังขึ้นสวยงามเลย นะ มือนี่ขยับนะจับกล้องนะอยากจะถ่ายรูป อีกสักห้านาทีนะถ้าไม่หยุดนี่โอ้ย ภาพที่สวยงามก็จะ คลาดไปอ่า อันนี้มันเรียกว่าใจมันบ่นวายๆเพราะ มีสิ่งกระทบที่ไม่ถูกใจ ในขณะนี้ ให้เรานะให้เราหมั่นดูให้เราอย่าทิ้งการดูใจ ให้สังเกตนะ ว่าตอนนี้ใจมันหงุดหงิดใจมัน มีความไม่สบอารมณ์ เพียงแค่รู้ทันนะว่ามันมีอารมณ์มันมีอาการแบบนี้เกิดขึ้นที่ใจนี่มันก็ช่วยได้เยอะนะ ถึงแม้ว่า แดดจะร้อนถึงแม้ว่าตัวจะเหนื่อยหรือเมื่อยอันนั้นเป็นส่วนกายนะแต่ให้เราสังเกตใจ กายเนี่ยเราจะทำอะไรกับมันไม่ได้เพราะว่าความร้อนเนี่ยเพราะแดดเนี่ย ถ้าเรายังเดินอยู่ยังไม่มีร่มเงาก็ต้องเจอแดด หนีไม่พ้น หรือว่าถ้ายังเดินอยู่ก็ยังเหนื่อยยังเมื่อย แต่ว่า ใจเนี่ยนะ เราทำอะไรกับใจ ได้เยอะเลยนะ ไม่ต้องทำอะไรมากเพียงแค่รู้ทันนะว่าใจมันบ่นใจมันหงุดหงิดใจมันรุ่มร้อน เรียกว่า รู้ทันโทสะที่เกิดขึ้นในใจไออาการที่ว่าเนี่ยบ่นโวยวายตีโพยตีพายเนี่ยมันคือโทสะชนิดหนึ่งนะ ถ้าเรารู้ทัน โทสะที่เกิดขึ้นใจก็สงบได้ แต่นอกจากโทสะแล้วนะความอยาก อยากจะ ได้กินน้ำอัดลม อยากจะเห็นภาพภาพที่ขึ้นชัดๆเนี่ยนะอันนี้เราตัณหาเนี่ยก็รู้ทันนะ เพราะว่าพอไม่ได้อะไรพอไม่ได้สนองตัณหานี่มันก็จะเป็นทุกข์ขึ้นมาเกิดโทสะ เลิกเร็วๆสักทีนะฉันจะดูฉันจะถ่ายรูปเนี่ย รู้ทันมันแค่รู้ทันเนี่ยมันก็จะสงบแล้วนะ เอาไปใช้กับการเดินได้เลยในขณะที่มันแดดมันเผากาย นะหรือว่า ทางมันไกลเดินแล้วเหนื่อย คนเราเนี่ยเวลาทุกข์กายเนี่ยมันไม่ได้ทุกข์เปล่าๆนะหรือทุกข์เฉยๆนะมันจะ จิตมันก็จะพลอยทุกข์ไปด้วยเพราะวางใจไม่เป็น พูดง่ายคือจิตมันขาดสตินะหรือว่าเราไม่มีสติมาดูใจเพียงแค่เรารู้ทันนะเห็นอาการ ที่เป็นทุกข์ของใจเช่นบ่นโวยวายตีโพยตีพายหรือเกิดโทสะแค่นี้ ให้ความรุ่นร้อนความ ทุกข์มันก็จะเบาบางลง ธรรมชาติของจิตเนี่ย เวลามีอารมณ์ใดเกิดขึ้นเนี่ยเพียงแค่รู้ทันมัน นะมันก็จะดับไป ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็น นะความโกรธความไม่พอใจ หรือความอยาก แล้วเราก็ สามารถจะเอาวิธีที่มาใช้นะกับ กิจวัตรต่างๆในระหว่างที่ธรรมยาตราได้เช่นระหว่างที่เราเข้าคิว เข้าคิวหลายคนก็จะเข้า ก็จะมีความทุกข์นะ เพราะคิวยาวรู้สึกเสียเวลา ใจมันก็จะบ่นว่าเมื่อไหร่จะ ถึงคิวของฉันสักทีนะ ทำไมคนข้างหน้าตักอาหารช้าเหลือเกินนะพินิจพิจารณานานเหลือเกิน อันนั้นแหละใจมันบ่นแล้ว และตัวนี้ที่ทำให้เราทุกข์ แทนที่จะเสียแค่เวลานะก็พลอยเสียอารมณ์ไปด้วย เวลาเข้าคิวไม่ว่าจะเข้าคิวตักอาหารหรือเข้าคิวเข้าห้องน้ำเนี่ยก็ให้เรามาดูใจด้วย ให้เห็นนะใจที่มันบ่นโวยวายตีโพยตีพาย ใจที่มันอยากจะให้ถึง สิ่งที่ต้องการไวๆเช่นได้ตักข้าวได้ไวๆหรือว่า เข้าห้องน้ำ ไวๆ ไอ้ตัวนี้แหละนะที่มันสร้างความทุกข์ให้กับ ตัวเรา เป็นการซ้ำเติมตัวเองพวกเราเนี่ยถ้าเรา รักตัวเองนะ รักตัวเองจริงๆเนี่ย ก็อย่าซ้ำเติมตัวเอง ซ้ำเติมตัวเองด้วยการที่ ทุกข์กายไม่พอนะทุกข์ใจด้วยกายร้อนไม่พอใจก็ร้อนด้วยกายหนาวไม่พอใจหนาวด้วย เรามักจะมองนะ เรามักจะลืม ลืมดูใจของเรา ใจนี้มันก็เลยไป หยิบความทุกข์มา ใส่ตัวเรามาทิ่มแทง ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์โกรธ อารมณ์เกลียด หรือว่า ความอยาก ให้เราใช้โอกาสเนี่ยในระหว่างเดินธรรมยาตราเนี่ยดูใจของเรา ไม่ว่ามัน มีอารมณ์ใดเกิดขึ้น โดยเฉพาะอารมณ์ที่เป็น อารมณ์อกุศล เพราะว่ามันเกิดขึ้นที่ไรใจก็ทุกข์ ไม่ต้องความอยากนะ อยากเสพอยากกิน อยาก ได้รับสัมผัสที่พึงปรารถนา ไม่ว่าทางตาทางหูทางลิ้นทางกาย มันเกิดขึ้นทีไร ถ้าไม่ได้รับการตอบสนองมันก็จะร้อน จิตมันก็จะดิ้น ดิ้นเพราะโกรธ และดิ้นเพราะชอบหรือดิ้นเพราะอยากเนี่ยมันก็ทุกข์ทั้งนั้นแหละ เราฝึกดูใจของเรา แล้วเราจะพบว่าโอ้ แม้ว่ากายจะเหนื่อยนะแต่ว่าใจ มันเย็นสบายนี่ทำได้นะ หรือว่าแม้กายจะหนาวนะแต่ว่าใจเป็นปกตินี่ทำได้ แล้วก็จะเริ่มเข้าใจว่า ร้อนแต่กายใจสงบเย็นนะหรือว่า เหนื่อยแต่กายใจเบิกบานนั้นถ้ามันทำได้ แล้วเราทำได้ เราสามารถเรียนรู้ได้จาก ไอ้ความทุกข์ยากความลำบากขณะที่เดินธรรมยาตรานี่แหละ ความทุกข์ความลำบากระหว่างที่เดินเนี่ยเป็นของดีนะเพราะมันช่วยทำให้เราแสวงหาหนทางในการที่จะออกจากทุกข์ ปกติถ้าเรา ถ้าเราเจอร้อนเราก็เปิดแอร์เปิดพัดลม นะเราไปจัดการสิ่งอื่นแทน นะแต่ว่า ถ้าเราเปิดแอร์ไม่ได้ เปิดพัดลมไม่ได้เพราะว่าต้องเดินอยู่กลางแดด จะหลบเข้าร่มเงาก็ไม่ได้เพราะเพื่อนก็กำลังเดินเราก็ต้องเดินตาม ตอนนี้แหละที่ความทุกข์มันจะ มันจะ ทำให้เราเนี่ยต้องหันมาแก้ที่ใจ เราจัดการกับสิ่งภายนอกไม่ได้เปิดแอร์เปิดพัดลมไม่ได้ หรือว่าหนีออกจากความร้อนไม่ได้ เราก็ มีทางเลือกทางเดียวคือมาแก้ที่ใจแล้วแก้ที่ใจคือการเอาใจกลับมาอยู่กับปัจจุบัน หรือว่ามีสติรู้ทัน นะความหงุดหงิดความไม่พอใจ ที่เกิดขึ้น หรือว่าเอาเอาจิตมาอยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ให้เกิดเป็นสมาธิ บางคนเนี่ยมันเมื่อยมันปวดขาเอาจิตมาอยู่กับ ลมหายใจ หายใจเข้าหายใจออก พอจิตมาแนบแน่นมีสมาธิอยู่กับลมหายใจ มันก็วางความปวดได้นะ เป็นการปล่อยวางชนิดนี้นะคือวางความปวดวางความเมื่อย ความปวดความเมื่อยนี่เราไม่ชอบนะแต่เราชอบยึดนะ ปวดตรงไหนก็ไปจ่อตรงนั้นแหละจิตใจ หนาวตรงไหนใจก็ไปเพ่งตรงนั้นแหละ แล้วก็ยิ่งทุกข์มากขึ้น ก็ในเมื่อเราไม่ชอบแล้วทำไมเราไม่วางทำไมเราไปแบกมันเอาไว้ แต่สมาธิจะช่วยทำให้เราวางไอ้ความปวดความเมื่อยหรือความร้อนได้ มันปวดท้องท้องไม่แทนที่จะจดจ่อที่ท้องก็กลับมาอยู่กับที่ลมหายใจ มันปวดที่เท้านะก็เอาจิตมาอยู่ที่ลมหายใจมันก็ลืมปวดได้นี่เรียกว่าอาศัยสมาธิ หรือมีสติรู้รู้ทันอารมณ์ ความไม่พอใจ เมื่อมีความปวดเกิดขึ้น ความไม่พอใจมันทำให้ทุกข์ใจ แทนที่จะปวดแต่กายก็ใจก็ปวดด้วย ก็มีสติรู้ทันความปวดเพื่อเห็นความปวดนะ พอเห็นแล้วมันก็จะวางได้หรือมันก็จะหลุดนะจากความหงุดหงิด หลุดจากอารมณ์ หรือว่าถอนจิตออกจากความปวดนั้นได้ ลองฝึกไปนะค่อยๆฝึกไปฝึกไปอ่ะแล้วก็ พูดพอสมควรแก่เวลาแล้วนะ